ข่าวแรกวันนี้แน่นอนนะครับเริ่มต้นจากสถานการณ์น้ำก่อนโดยเฉพาะภาคเหนือกับภาคอีสานอย่างภาคเหนือครับท่านผู้ว่าเชียงใหม่สั่งการลงมาให้เจ็ดอำเภอต้องมีการเฝ้าระวังระดับน้ำของแม่น้ำปิงด้วยนะครับ พาคุณผู้ชมขึ้นเหนือก่อนครับไปดูมวลน้ำจากพื้นที่ตอนเหนือของจังหวัดเชียงใหม่ยังคงไหลระบายลงสู่แม่น้ำปิงเมื่อวานนี้ก็ไหลผ่านตัวเมืองเชียงใหม่ท่วมชุมชนในพื้นที่ลุ่มริมน้ำหลายต่อหลายจุดนะครับ ล่าสุดน้ำได้ไหลลงสู่พื้นที่ตอนล่าง โดยผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่สั่งการพื้นที่เจ็ดอำเภอท้ายน้ำคืออำเภอเมืองเชียงใหม่อำเภอหางดงสันป่าตองดอยหล่อจอมทองดอยเต่าให้เฝ้าระวังแม่น้ำปิงล้นตลิ่งครับ โดยให้นายอำเภอเตรียมพร้อมทั้งบุคลากรเครื่องจักรกลเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้อย่างทันท่วงทีและแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนในพื้นที่เสี่ยงคอยติดตามสถานการณ์น้ำเตรียมพร้อมรับมือเอาไว้ด้วย ด้านปภ.เชียงใหม่ก็สรุปสถานการณ์พายุมู่หลานช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมาทำให้เกิดฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มในพื้นที่เจ็ดอำเภอเก้าสิบแปดหมู่บ้านประชาชนเดือดร้อน สามพัน กว่าคนนะครับ จากเชียงใหม่ไปต่อที่จังหวัดน่านกันบ้างครับผลกระทบจากพายุมู่หลานทำให้แม่น้ำน่านสูงขึ้นแล้วก็ล้นตลิ่งท่วมเป็นวงกว้างล่าสุดระดับน้ำเริ่มลดลงแล้วมวลน้ำไหลระบายผ่านอำเภอเวียงสาอำเภอนาน้อยและอำเภอนาหมื่นไปลงที่เขื่อนสิริกิติ์ครับ แต่ก็ยังคงมีน้ำท่วมในบางพื้นที่เช่นที่บ้านไหลน่านตำบลไหลน่านอำเภอเวียงสาสวนลำไยริมแม่น้ำรวมไปถึงปางช้างที่บ้านบุญเรืองยังคงถูกน้ำท่วมขังอยู่นะครับต้องปิดรับนักท่องเที่ยวเป็นการชั่วคราวคาดเอาไว้ว่าอีกประมาณ สองถึงสาม วันระดับน้ำน่าจะลดลงกลับเข้าสู่ภาวะปกติครับ ส่วนที่จังหวัดลำปางครับฝนที่ตกหนักช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้มวลน้ำระลอกใหญ่ไหลหลากลงมาจากยอดเขาอย่างต่อเนื่องลำน้ำในพื้นที่ตอนบนของจังหวัดลำปางเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็ไหลทะลักลงสู่เขื่อนใหญ่ทั้งเขื่อนกิ่วลมอำเภอเมืองลำปางและเขื่อนกิ่วคอหมาอำเภอแจ้ห่มโดยเฉพาะเขื่อนกิ่วลมครับมวลน้ำไหลลงเขื่อนวันละมากกว่าสิบล้านลูกบาศก์เมตรล่าสุดปริมาณน้ำอยู่ที่ร้อยละเจ็ดสิบห้าของความจุเขื่อน ส่วนเขื่อนกิ่วคอหมาปริมาณน้ำอยู่ที่ร้อยละแปดสิบสองของความจุเขื่อนทำให้ทั้งสองเขื่อนต้องเร่งระบายน้ำต่อเนื่องทุกวันเลยนะครับเพื่อเตรียมรับมือปริมาณน้ำฝนที่จะตกลงมาเพิ่มเติมแต่ว่าทางชลประทานก็ยืนยันว่าการระบายน้ำยังไม่กระทบต่อพื้นที่ท้ายเขื่อนครับ พาไปดูระดับน้ำของแม่น้ำโขงกันบ้างนะครับที่ไหลผ่านจังหวัดหนองคายวันนี้วัดได้ แปดจุดหกหก เมตรเพิ่มจากเมื่อวาน หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง เมตรยังคงต่ำกว่าตลิ่ง สามจุดห้าสี่ เมตรครับ ระดับน้ำโขงที่เพิ่มขึ้นเกิดมาจากฝนตกหนักในพื้นที่ตอนเหนือและเขื่อนไซยบุรีของสปป.ลาวก็เพิ่มการระบายน้ำเนื่องจากมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้พื้นที่ท้ายเขื่อนและเจ็ดจังหวัดริมแม่น้ำโขงของไทยได้รับผลกระทบ ซึ่งทางกองอำนวยการน้ำแห่งชาติก็แจ้งเตือนนะครับให้เจ็ดจังหวัดริมแม่น้ำโขงท่านต้องคอยเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำโขงอย่างใกล้ชิดไปจนถึงวันที่ สิบแปด สิงหาคมนี้ สำหรับจังหวัดหนองคายครับซึ่งมีพื้นที่ติดริมแม่น้ำโขง สองร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรหลายอำเภอก็มีเกษตรกรผู้เลี้ยงปลานิลกระชังในแม่น้ำโขงเมื่อระดับน้ำโขงเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นขึ้นหรือว่าลงก็จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อคนเลี้ยงปลาครับอีกทั้งปริมาณน้ำหลากยังทำให้น้ำขุ่นแดงแล้วก็ไหลเชี่ยวด้วย เกษตรกรผู้เลี้ยงกระชังในพื้นที่ตำบลหินโงมและตำบลศรีกายอำเภอเมืองหนองคายต้องหมั่นตรวจสอบสภาพกระชังให้มั่นคงแน่นหนาปรับกระชังปลาให้เหมาะสมกับปริมาณน้ำและเฝ้าระวังไม่ให้ปลาป่วยตายหรือว่าน็อกน้ำด้วยนะครับ ส่วนระดับน้ำโขงที่ไหลผ่านอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยวันนี้วัดค่าได้ สิบเอ็ดจุดสองสอง เมตรต่ำกว่าตลิ่ง สี่จุดเจ็ดแปด เมตรแล้วก็ไหลเชี่ยวแรงเลยครับพัดพาเอาเศษไม้ไหลมาเต็มลำน้ำ โดยถนนคนเดินเชียงคานเป็นจุดที่ตลิ่งค่อนข้างสูงจึงไม่ได้รับผลกระทบมากนักแต่บรรดาร้านค้าร้านอาหารบริเวณแก่งคุดคู้ริมแม่น้ำโขงต่างหวาดผวากับระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นก็เตรียมพร้อมเฝ้าระวังเอาไว้ก่อนซึ่งตอนนี้เหลือเพียงแค่หนึ่งเมตรแม่น้ำโขงก็จะล้นท่วมจุดให้ลูกค้านั่งรับประทานอาหารกันแล้วครับ
และมาเกาะติดสถานการณ์น้ำสามส่วนนะคะซึ่งทางด้านของเขื่อนป่าสักค่ะก็จะเพิ่มการระบายน้ำรอรับฝนตกหนักระลอกใหม่ส่วนเขื่อนเจ้าพระยาก็เพิ่มการระบายน้ำเช่นกันแล้วจะกระทบสองจังหวัดด้วยกันนะคะนอกจากนั้นค่ะเจ็ดจังหวัดภาคอีสานที่บอกว่าเสี่ยงน้ำท่วมมีจังหวัดไหนบ้างไปไล่เรียงกันค่ะ กองอำนวยการน้ำแห่งชาติได้ติดตามสถานการณ์แม่น้ำโขงหลังพบว่าในช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมามีฝนตกหนักต่อเนื่องนะคะบริเวณภาคเหนือแล้วก็บริเวณเหนือพื้นที่แขวงหลวงพระบางสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวทำให้มีปริมาณน้ำไหลผ่านเขื่อนไซยบุรีเพิ่มมากขึ้นค่ะจึงขอให้เฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงบริเวณริมแม่น้ำโขงตั้งแต่จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี ที่อาจจะได้รับผลกระทบจากระดับแม่น้ำโขงที่เพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร อย่างฉับพลันนะคะ โดยจะเฝ้าระวังไปจนถึงวันที่ สิบแปด สิงหาคมนี้ค่ะ ส่วนแผนการบริหารจัดการน้ำและสถานการณ์น้ำเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดสระบุรีและจังหวัดลพบุรีปัจจุบันเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์มีปริมาณน้ำสูงกว่าเกณฑ์ปฏิบัติการอ่างเก็บน้ำสูงสุดที่ร้อยละ สี่สิบหก ของความจุอ่าง ซึ่งเขื่อนนะคะมีแผนการระบายน้ำเพื่อเพิ่มพื้นที่รองรับปริมาณน้ำฝนที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้นอีกในช่วงวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบ สิงหาคมนี้ค่ะจึงได้เน้นย้ำในช่วงที่มีการปรับเพิ่มการระบายน้ำตั้งแต่วันนี้จนกระทั่งปริมาณน้ำอยู่ในเกณฑ์ควบคุมภายในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมโดยให้มีการบริหารจัดการน้ำจากเขื่อนลงสู่แม่น้ำป่าสักในระดับที่เหมาะสมเพื่อให้เกิดผลกระทบต่อระดับน้ำในแม่น้ำป่าสักด้านท้ายเขื่อนให้น้อยที่สุดนะคะ ส่วนสถานการณ์ลุ่มเจ้าพระยาค่ะ ปัจจุบันกรมชลประทานได้เพิ่มการระบายน้ำจากท้ายเขื่อนเจ้าพระยาตามปริมาณน้ำเหนือที่เพิ่มขึ้น ปัจจุบันเขื่อนเจ้าพระยาระบายน้ำ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสอง ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที โดยมีพื้นที่ท้ายน้ำนอกแนวคันกั้นน้ำแม่น้ำน้อยของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้รับผลกระทบ รวมถึงพื้นที่นอกแนวคันกั้นน้ำที่อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองนะคะ ล่าสุดได้เร่งเข้าช่วยเหลือแล้วค่ะ ปิดท้ายที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้พยากรณ์อากาศ มรสุมและหย่อมความกดอากาศต่ำยังทำให้มีฝนตกหนักบางแห่งในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออกนะคะ จะมีฝนร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนัก อาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาที่ใกล้กับทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่มต่ำค่ะ ส่วนกรุงเทพมหานครวันนี้มีฝนเพิ่มขึ้นร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเย็นนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะครับ คุณจะได้ไม่พลาดรายการสด และคลิปวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายเลยครับ